สวัสดีครับ มาแคมปิ้ง เขาจุก ไฮเมาเทนนะครับ อันนี้คือทางเข้าของเขานะครับ ทางเข้านะครับ อันนี้มาทางเข้านะครับ อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ของช่องยายภิญญาดาด้วยนะครับ นี่นะครับทางเข้านะครับ ทางเข้า ทางเข้านะครับ ก็ค่อนข้างจะ <coughs> สูงชันลงไปนะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้คือทางลงนะครับ ทางลงนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ แล้วก็โปรดระมัดระวังในการขับด้วยนะครับ นี่นะครับ ทางค่อนข้างที่ไม่ค่อยเรียบนะครับ นี่นะครับ ทางลงนะครับ วิวโอเคครับ วิวโอเค วิวดีนะครับ วิวโอเคมากเลย แต่ว่าทางไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งจะทำใหม่นะครับ นะครับ เอ๋ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุด ถึงแล้ว จุดกลางเต็นท์เขาจุก ไฮเมาเทนนะครับ นี่นะครับ ไปดูนะครับนี่ครับ อืม ก็ตอนนี้มีหลายเต็นท์กันอยู่นะครับ หลายซุ้มอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็